สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้ก็สกู๊ป Gamera กับเก้าเรื่องที่คุณอาจจะรู้หรือยังไม่รู้คือเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับ Gamera ปะทะ Guiron นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนจะพูดเนื้อหาในคลิปนะครับเจ้าของเปิดระบบสมัครสมาชิกห้าสิบบาทต่อเดือนท่านจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับอย่างคลิปนี้เนี่ย ท่านที่อ่านสมัครสมาชิกก็รับชมก่อนประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับก็ขอคุณท่านที่สมัครกันมานะครับช่วยต่อลมหายใจให้ช่องผมได้เยอะเลยนะครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยข้อมูลนี้มาจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี นะครับดังนั้นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ อย่างแรกหนึ่ง ในคอมเมนต์ของคลิปเก่าที่เกี่ยวกับ Gamera ปะทะ Guiron เนี่ยหลายคนเม้นหลายคนหรือผมจำไม่ได้ว่าใครเม้นนะ เขามีการพูดถึงว่าดีไซน์ของตัว Guiron เนี่ยมีความคล้าย Knife Head ใน Skyrim มากนะครับ ซึ่งก็มาสู่อย่างแรกเลย Knife Head Skyrim นั้นถึงแม้หน้าตามันจะมีความคล้ายคลึงกับตัว Guiron แต่นั่นเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญจริงนะครับกิโลโมเดลโตโร่ย้ำมาเลยว่าเขาไม่ได้แรงบันดาลใจอะไรมันตัว Guiron เลยแต่เขาก็รู้ว่าเออมีคนพูดถึงว่าดีไซน์ของตัว Knife Head เนี่ยเหมือนกับตัว Guiron เขาก็ได้บอกว่าเออเขาก็รู้สึก happy นะที่สัตว์ประหลาดที่เขาออกแบบเนี่ยมีความคล้ายกับสัตว์ประหลาดหนังสัตว์ประหลาดสมัยก่อนเนาะแม้ว่าจะไม่ตั้งใจเหมือนก็ตามนะครับแต่นั้นเป็นการยืนยันว่ามันเป็นเพียงแค่ความบังเอิญเหมือนเท่านั้นนะครับไม่ใช่แรงบันดาลใจอะไรนะครับสองนี่คือหนัง Gamera เรื่องแรกที่ภาคต่อมีสัตว์ประหลาดตัวเดิมกลับมาอีกครั้งโดยที่เป็น footage ใหม่ๆไม่ใช่ stock footage มักง่ายแบบเรื่องก่อนๆนั่นคือตัวเอ่อไกออสนั่นเองนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาไกออสเนี่ยมันโผล่ซ้ำในฉาก นั่นแหละรีไซเคิลน่ะ stock footage เก่าๆมานะครับนี่คือการนำสัตว์ประหลาดตัวเก่ากลับมาอีกครั้งนะครับสามอันนี้ถือเป็นเกร็ดที่น่าสนใจมากๆนะครับไม่แน่ใจว่ามันจริงหรือไม่จริงอะนะโดยใน dialogue ของเรื่องราวของหนังเนี่ย ก็จะเห็นว่าไอ้ตัวละครเด็กผู้ชายในเรื่องเนี่ยที่บอกว่าเออเขาอยากหาดวงดาวที่มีเอเลี่ยนอารยธรรมสูงส่งอาศัยอยู่ และหวังว่าดาวนั้นเนี่ยจะไม่มีสงครามไม่มีรถติดอ่ะสงครามไม่เท่าไหร่มันเป็นเรื่องปกติที่ ยุคหกสิบเนี่ยมันก็อาจสงครามไม่นานเนาะเขาก็อยากหาสถานที่ที่มันแบบสงบสุขจากสงครามใช่ไหมแต่รถติดเกี่ยวอะไรด้วย ซึ่ง dialogue นี้เนี่ยแม้แต่คนฝรั่งตะวันตกเองก็สงสัยว่าทำไมตัวละครถึงพูดแบบนั้นขึ้นมานะครับมันมีเหตุผลอยู่ โดยไอ้รากฐานของคำว่ารถติดเนี่ยมันมาจากผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยมากขึ้นเพราะว่าตั้งแต่ยุคพันเก้าร้อยหกสิบเป็นต้นไปเนี่ยรถมันก็มีมากขึ้นใช่ไหมและพอมีรถเนี่ยอัตราการเกิดอุบัติเหตุก็มากขึ้นและ ผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุดคือเด็กนั่นเองนะครับ ซึ่งส่งผลให้รัฐบาลเนี่ยออกแบบหมวกของเด็กเล็กเป็นหมวกสีเหลืองที่เราเห็นเด็กอนุบาลใช้กันในหลายเรื่องนะครับในหนังมาจากการ์ตูนเนาะที่เราเห็นว่าเด็กๆเนี่ยจะสวมคล้ายหมวกสีเหลืองนะครับเพื่อให้คนขับรถเนี่ยเหมือนมองเห็นจุดสายตามากขึ้นเนาะ ก็เนาะเออมันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่ตัวคนเขียนบทเนี่ยพยายามใส่เข้าไปว่าเด็กเนี่ยเออก็ไม่อยากน่าจะเจอสงครามเนี่ยไม่อยากเจอสงครามแล้วเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยพวกเขาก็ไม่อยากเจอนะครับ ก็เนาะเป็นประเด็นที่น่าสนใจดีนะครับ สี่แนวคิดเดิมของตัวกีรอนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันแปลถูกหรือเปล่านะเพราะไอ้ตัวฟังก์ชันเนี่ยมันแปลได้หลายแบบนะครับเพราะบอกว่าดีไซน์ของกีรอนดั้งเดิมเนี่ยมันมีความเป็นเขาเรียกอะไรปลาปลาตาเดียวปลาลิ้นหมาปลาตัวแบนนะครับแต่พอจะนำไปออกแบบชุดเนี่ยปรากฏว่ามันยากเกินไปที่คนสวมชุดมันจะสวมแล้วเคลื่อนไหวได้สะดวกนะครับดังนั้นจึงถูกตัดออกไปนะครับ ห้า ตอนที่กีรอนทำการฆาตกรรมหั่นศพตัวไกออสเนี่ย ตอนที่มันแบบหั่นเป็นชิ้นๆเนี่ย มันมีเสียงคำรามที่ใกล้เคียงกับเสียงคำรามมีความแบบคล้ายๆกับภาษาญี่ปุ่นว่ากุเซ่กุเซ่ ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ใช้สำหรับแบบอะไรรังเกียจต่อกลิ่นอะกลิ่นเหม็นแบบแบบอุ้ยกุเซ่กุเซ่แบบนั้นนะครับเหม็นจนน่ารังเกียจนะครับแล้วมึงหั่นร่างกายของตัวไกออสทำเพื่ออันนี้เหมือนเป็นเกร็ดที่เหมือนแฟนๆเขาน่าจะตีความกันละมั้ง ประมาณว่าเสียงคำรามมันมีความคล้ายกับคำพูดไง ว่าแบบแม่งน่าขยะแขยงอะไรแบบนั้นนะครับหกปกติแล้วในการสร้างดีไซน์ไคจูในหนังคาเมล่าเนี่ยเขาก็ใช้บริษัทเดียวกันแหละเพราะเนื่องจากงบมันจำกัดเนาะแต่คราวเนี้ยมี production เพิ่มขึ้นมาโอ้ยสำหรับการสร้างตัวกิลอนโดยเฉพาะเพราะเนื่องจากทีมงานที่คอยดูแลการสร้างกาเมล่าเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำงานให้กับ production ทางเกาหลีใต้นะครับ ก็เลยจะมีการอ่ามี production ทีมงานมาเพิ่มนะครับเจ็ดจริงๆแล้วพวกเขาจะไม่มีการใช้ไกออสนะเขากล่าวว่าจะมีสัตว์ประหลาดตัวใหม่เลยแต่เหมือนเดิมงบมันน้อยมากนะครับแค่มีกีรอนตัวใหม่มากับ set design มามันก็แทบจะ แค่ไปเข้าเนื้อแล้วนะครับมันไม่ไหวดังนั้นเขาจึงเอาชุดของไกออสเนี่ยแหละ กลับมาอีกครั้งนะครับ พูดง่ายคือชุดไกออสเนี่ยคือชุดไกออสต้นฉบับเลยแล้วก็ทาสีใหม่ให้ดูเป็นสีเงินนะครับให้เป็นการตีความว่าเออนี่คือไกออสอีกสายพันธุ์หนึ่ง Space ไกออสนั่นเองนะครับมีไกออสบนโลกตัวสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยกับไกออสอวกาศนะครับตัวสีเงิน แปด เป็นเกร็ดที่ต่อจากเมื่อกี้นะครับด้วยความที่ ไกออสมาแทนใช่ไหมไอสัตว์ประหลาดก่อนนี้เนี่ยมันมีชื่อเนี่ยนะว่ามันจะเป็นสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่ามอนกานะครับที่มีลักษณะเป็นกระรอกบินคล้ายกับตัววาลานละมั้ง แต่ที่บอกไปงบมันน้อยนะครับจึงเปลี่ยนไปเป็นไกออสย้อมสีนะครับ และ เก้า นี่คือหนังเรื่องแรกที่คุณอุเมโนสุเกะอิซุมิเป็นคนสวมชุด Gamera ในหนังภาคนี้นะครับ ก็คือคนสวมชุด Gamera คนเดิมเนี่ยอ่ะเขาไม่สวมชุดต่อแล้ว คราวนี้ก็เป็นนักแสดงชุด Gamera คนใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับ Gamera ปะทะโตกิรอน ก็นึกว่าเออมันเป็นเกร็ดที่น่าสนใจนะ โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ ที่ประเด็นเนี่ยเอามาใส่ในบทหนังนะครับ เออมันน่าสนใจดีด้วย แล้วเราก็รู้ประวัติศาสตร์ว่าเออไอหมวกกันน็อกสีเหลืองที่เด็กอนุบาลใส่เนี่ยมันมาจากไหนในเหตุการณ์ยุคหกสิบนะครับ คือมันไม่มาจากหนัง Gamera โดยตรงหรอก เพียงแต่เหมือนแบบอะไรเหตุการณ์อุบัติเหตุในยุคหกสิบจากอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยมันเยอะไง และมีเด็กตายเยอะนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ